เราก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีทำเต้าหู้ทรงเครื่องก็เอาเต้าหู้เหลืองเนี่ยนะครับมาผ่าสี่แล้วก็ผ่าตรงกลางแบบนี้ ทอดลงไปในน้ำมัน ร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าใช้ไฟกลางนะจ๊ะใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนนะทุกคน ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไป ทอดไป นี่แหละครับทอดไปเรื่อยๆนะครับ ทอดไปเนี่ยจนเรารู้สึกว่ามันกรอบแล้วเนี่ยก็กลับด้าน ให้อีกด้านหนึ่งกรอบด้วย นี่เหลืองกรอบแบบนี้แล้วนะทุกคน ยังทอดอยู่บางทีมันกรอบแค่ ด้านบนด้านล่างแต่ตรงขอบมันไม่กรอบก็ให้มันกรอบให้หมด เพื่อความอร่อยในการกิน texture ของเนื้อเต้าหู้เนี่ยมันจะได้กรอบนอกนุ่มใน ทอดอีกนิดนึง เราดูเอาเองนะเอาแค่กรอบนะไม่เอาไหม้ <laughs> โอ้ยใช้เวลาทอดกันนิดนึงนะบางทีถ้าแบบด้านบนมันยังไม่เหลืองเนี่ยหรือมันยังไม่พอใจเราเนี่ยก็ตักน้ำมันราดมันซะ เสร็จเรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้ครับดูสิกรอบนอกนุ่มในทั้งด้านบนด้านล่างด้านขอบโอ้โห แบบนี้แหละเด็ด น่ากินที่สุดเลยทุกคน หลังจากนั้นเรามาทำเครื่องที่จะราดบนตัวเต้าหู้กันดีกว่า ก็เอาหมูสับใส่ลงไปในกระทะแล้วก็ผัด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  ผัดไปเรื่อยๆนะฮะ จนหมูสับเริ่มสุก ผัดไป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 ให้ทั่วๆกันไปเลย ให้สุกทั่วๆนะ ไม่เอาสุกๆดิบๆนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มปรุงรสนะฮะ ก็จะมี ซีอิ๊วนิดนึง ผมใช้ซีอิ๊วหวานด้วย ซอสหอยนางรมยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวเขาเข้ามาเป็นสนับสนุนเราและเราก็จะแจ้งยี่ห้อแล้วกันตอนนี้ไม่มียี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ไป ไงอันนี้ผมใส่ซอสเทริยากิด้วยนะฮะ ใส่เต้าเจี้ยวอีกนิดนึง ใส่เต้าเจี้ยวอีกหน่อยนึงนะทุกคน น้ำตาล นิดหน่อยนิดหน่อย แล้วแต่ชอบอ่ะ มันก็จะออกแบบเค็มๆหวานๆโอ้ยปลาเล่มปลาเล่มอร่อยตาย หลังจากนั้นผัดเข้าไปครับพริกไทยก็มี ผมชอบพริกไทยใส่เยอะๆอร่อยดี ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆจน ส่วนปรุงรสของเราเนี่ยมันเข้าเนื้อหมู ว้า เติมน้ำลงไปได้นะผมมาชอบเติมน้ำเพราะว่าน้ำมันเนี่ยเอามาคลุกข้าวอร่อยมาก ผัดไปผัดไปนี่เติมน้ำแล้วพอผัดได้ที่เติมน้ำลงไป เอาสักหน่อยหนึ่งอ่ะไม่ต้องให้มันเป็นแบบไม่ต้องให้ท่วม พอคลุกคลิกคลุกคลิก นี่แหละครับผม ก็ตั้งให้น้ำเดือด เดือดปุดๆเลยนะทุกคนนะ ผัดไปเรื่อยๆก่อน ทำไม่ยากอร่อยด้วยเมนูง่ายๆกับกบร่อนวันนี้ ก็ผัดไปเรื่อยๆผัดไปผัดไปผัดไป พอได้ที่แล้วล่ะก็นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วเห็นไหม ปุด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 มาเลยควันเริ่มมาฟองเริ่มขึ้นโอ้โห เอานิ้วจุ่มดูจะรู้ร้อนมากผัด หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มเดือดน้ำเริ่มงวดส่วนผสมเริ่มข้นเข้ากัน เราก็ ใส่ผัก เตรียมผักไว้ มาถึงช่วงเวลาเราก็ใส่ผักนะฮะผมก็จะมีต้นหอมผักชีขึ้นช่าย ใส่ลงไป หั่นเรียบร้อยล้างเรียบร้อย ใส่ลงไปครับโรยลงไปเยอะๆเราชอบผัก โรยลงไปเยอะๆแล้วก็ผัด ผัดไปสักพักหนึ่ง พอให้ผัดมันสำนึกผิดพามสลดนั่นเอง <laughs> อย่างนี้ก็เล่นได้แหละพอให้ผักมันสลดแต่ความกรอบของผักยังอยู่นะ ก็ผัดพอให้ผักมันสลดนั่นแหละนะครับ ผัดไปพอผักสลดปุ๊บปิดแก๊สสิครับรออะไร เนี่ย แค่นี้ก็ได้เมนูสุดแสนอร่อยแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จสักทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเหรอเรายังไม่ได้เอาไปราดลงบนเต้าหู้เลยไม่งั้นมันจะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องได้ยังไงเรา ใช่ไหมใช่ไหมมันก็ต้องเอาไปราดบนเต้าหู้ที่เราพักไว้อะ นี่แหละ เอาไปราดลงไป แบบนี้แหละทุกคนอร่อยมากมายแล้วก็ กินกับน้ำพริกเกลือเนี่ยสูตรเด็ดจาก EP ก่อนได้เลย EP หน้ากลับมาเจอกันกับกบร่อนนะครับ